ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะกระชับแกนกลางไม่ต้องงอแพลงนะจ๊ะ ทีนี้เหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าค่ะ ขยับขาขึ้นลงขึ้นลงหมุนซ้ายหมุนขวา จากนั้นนะคะ ขาความกว้างเท่ากันกับช่วงสะโพกนะคะเฟลกปลายเท้าชี้ขึ้นหาเพดานนะคะ ใครที่หลังงอหลังค่อมหลังโก่งนะคะ กล้ามเนื้อแฮมสตริงเรา แสดงว่ามันตึงมากนะคะ มันเลยโก่งนะคะ ให้หาเบาะมาลองนั่งนะคะ จะได้ทำให้ กระดูกแกนกลางสันหลังทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็โกยเนื้อขึ้นมาให้สะโพกติดกับพื้นให้ได้มากที่สุด งอเข่าเล็กน้อยได้นะคะ แต่ที่สำคัญต้องเฟล็กปลายเท้านะ ใครยืดได้ยืดลำตัวขึ้นหายใจตัวขึ้นหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นชูแขนขึ้นหายใจออกพับตัวไปด้านหน้ายืดหลังไว้นะ ไม่โก่งหลังนะพับจากแกนกลางลำตัวนะคะ ไม่หลังงอไม่โก่งหลังในการพับนะ มือถึงตรงไหนวางตรงนั้นค่ะ หายใจเข้า ยกกลับขึ้นมาชูมือ หายใจออกวาดมือไปด้านหลังวางไว้ด้านหลังสะโพกค่ะ ชันเข่าขึ้นค่ะ แล้วลดสะโพกลงไปหาข้อเท้าแล้วยกสะโพกขึ้นค่ะ Reverse Table นะคะ วางลงค่ะ เหยียดขาชูมือขึ้น หายใจเข้า หายใจออกพับตัวไปด้านหน้า พยายามยืดหลังไว้หลังไม่งอนะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกวางมือไปด้านหลัง ชันเข่าวางเท้าแล้วยกลำตัวยกสะโพกขึ้น เราจะทำแบบนี้นะคะ หายใจเข้าเหยียดแขนขึ้น ให้ยืดหลังไว้นะคะ ไม่งอหลังนะ หายใจออกพับตัวลงมาพับจากแกนกลางลำตัวนะคะ ใครได้พับมาเลย หายใจเข้ายกตัวขึ้นยืดแขนขึ้น หายใจออกวางมือด้านหลังหันมือฝ่ามือเข้าหาปลายเท้านะคะ แล้วตั้งเข่าเลื่อนสะโพกไปแล้วยกสะโพกขึ้น Reverse Table ค่ะ ทิ้งศีรษะด้วย หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้าเหยียดยกตัวยกแขน หายใจออกวางมือชันเข่ายกสะโพกขึ้น ยกให้ลำตัวเส้น ขาเป็นเส้นตรงค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกปัจฉิโมตานาสนะ หายใจเข้ายืดแขนขึ้น หายใจออกวางมือ ตั้งเข่าขึ้นแล้วยกสะโพกขึ้นเป็น table ไอ้ reverse table นะคะทิ้งศีรษะลงได้ทิ้งค่ะค้างไว้ตรงนี้3รอบลมหายใจค่ะยกสะโพกขึ้นสูงยกอกขึ้นสูงใครไม่มีปัญหาต้นคอทิ้งไปด้านหลังได้เลยทิ้ง ศีรษะไปด้านหลังแต่ใครมีปัญหาต้นคอเก็บคางชิดอกนะคะวางสะโพกลงเหยียดขาออกไป หายใจเข้ายกแขนขึ้นหายใจออกพับตัวลงลงแบบหลังตรงนะไม่โกงหลังช่วยนะ ค้างไว้สักครู่ค่ะจับตรงไหนก็ได้เท่าที่ไหวนะยืดหลังตรงไว้นะยืดอกไว้ ใครตึงมากงอเข่านิดนึงได้ค่ะ ใครได้ค่อยๆพับตัวลงค้างไว้ค่ะใครได้ยืดขาออกพยายามกระชับหน้าขาเฟกปลายเท้านะ ยืดหลังเข่าออกนะเท่าที่ได้นะคะ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายค้างไว้ในท่านี้สัก 3-5 รอบลมหายใจค่ะ หัวไหล่ผ่อนคลายไม่ยกไหล่หาหูนะ ค่อยๆคลายออกค่ะ ยืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ชันขาขวาเข้ามาค่ะ เอาเท่าที่รู้สึกสบายนะไม่ต้องชิดสะโพกมากก็ได้เอารู้สึกว่านั่งได้มั่นคงนะคะเท้าเฟลกไว้นะ เท้าห่างกับขา1ฝ่ามือนะคะ ยืดหลังไว้ค่ะ ใครยืดหลังไม่ได้หาหมอนหาเบาะมาลองนั่งนะคะจะได้กระดูกสันหลังจะได้เป็นเส้นตรงเพิ่มนะหายใจเข้าชูแขนขึ้น เราจะเปิดเข่าไปทางขวานิดนึงค่ะ หายใจออกเราจะโน้มไปด้านหน้านะคะไม่ติดเข่านะพับตัวลง มือถึงตรงไหนวางไว้ตรงนั้นได้เลยค่ะวางที่พื้นข้างเท้าจะจับที่ขา หรือจับปลายเท้า หายใจเข้ายกขึ้นมาชูมือไป หายใจออกวางมือด้านหลัง คล้ายๆกับ reverse table นะคะยกสะโพกขึ้น กดฝ่าเท้าซ้ายลง วางสะโพกลง ยกตัวขึ้นชูมือขึ้นหายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงไปใหม่ค่ะ พยายามยืดอกไว้นะคะหลังจะไม่โก่งมากนะพยายามยืดอกไว้นะ ไม่ให้หลังบนโค้งมากนะคะพยายามยืดอกไปด้านหน้านะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาชูมือขึ้น หายใจออกแล้วจะลดมือขวาข้างเดียวก่อนนะแล้วยกสะโพกขึ้น ยกเสร็จแล้วกดเท้าซ้ายลงหาพื้นชูมือซ้ายวาดขึ้นเหนือศีรษะด้านบน กดเท้าขวาแน่นๆนะ กดเท้าซ้ายกระชับกล้ามเนื้อไว้ค่ะ ค่อยๆลดลงมันจะเซๆหน่อยนะ หายใจเข้าชูแขนขึ้น หายใจออกพับตัวลงไปใหม่ค่ะ พับแต่แกนกลางนะไม่โก่งหลังพับนะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกขออีกหนึ่งรอบนะคะยกสะโพกขึ้น ลากเท้าซ้ายกดเท้าซ้ายติดพื้นนะ กดเท้าขวายกสะโพกขึ้นอีกลดลงค่ะ ลำตัวกลับขึ้นมาชูมือขึ้นหายใจเข้าหายใจออกพับตัวลง หายใจเข้ายกมือกลับขึ้นมาตรงกลางค่ะ หายใจออกมือขวาข้างเดียวไว้ด้านหลัง ยกสะโพกกดเท้าซ้ายวาดมือซ้ายขึ้นด้านบน หายใจเข้า หายใจออกยกสะโพกขึ้นอีก ค่อยๆลดสะโพกลงเห็นไหมรอบสองมันไม่ สั่นเหมือนรอบแรกนะจ๊ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นหายใจออกพับตัวลงอีกรอบค่ะ ทีนี้เราจะวาดแขนไปทางด้านข้างสองข้างเลย หมุนต้นแขนด้านใน แขนซ้ายวางไว้ด้านหลังเอว มือขวาอ้อมขาขวาไปจับข้อมือซ้ายถึงไหมเอ่ย ถ้าไม่ถึงก็ จับปลายนิ้วนะคะใครไหวจับที่ข้อมือแบบนี้ได้ใครไม่ไหวแตะที่หลังเฉยๆได้ค่ะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกค่อยๆโน้มลำตัวไปหาเข่าเท่าที่ได้นะคะ พยายามให้สะโพกสองข้างติดพื้นไว้นะไม่ให้ข้างไหนลอยขึ้นมานะคะ หายใจเข้าลึกๆเบรกปลายเท้าด้วยหายใจออกค่อยๆพับตัวลงมาอีก ใครจับได้จับให้แน่นแล้วค่อยๆ ขยับไปที่ข้อมือนะคะหายใจเข้าค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะยกตัวขึ้นมาค่ะ ยกตัวขึ้น เท้าขวาจะลอยตามนะแขนเรายังอยู่ที่เดิมนะคะแขนเราลาดหัวเข่าไว้นะคะเข่าขวาก็จะลอยนะเฟกปลายเท้าด้วยนะจ๊ะปลายเท้าซ้ายน่ะ ยืดไปด้านหลังนิดนึงเอ็นไปด้านหลังนิดนึงหายใจเข้ายืดอก หายใจออกเกร็งหน้าท้องเกร็งขาซ้ายใครไหวยกขาซ้ายลอยขึ้นมาจากพื้นเอาลอยเท่าที่ไหวนะ ระวัง หัวทิ่มไปด้านหลังนะเอ็นไปด้านหลังนิดนึง ค่อยๆวางลงค่ะ วางเท้าขวาลงคลายมือออกค่ะยังอยู่กับใจไหมเอ่ยมือวางที่พื้นด้านหลังงอเข่าซ้ายเข้ามาค่ะ แล้วเราจะเปิดเข่าซ้ายออกไปนะคะเข่าขวาชันขึ้นชี้ขึ้นด้านบน เข่าซ้ายวางลงด้านข้างค่ะมือซ้ายวางด้านหลังสะโพกซ้ายค่ะ ห่างไปประมาณ1 คืบนะ วางหน้าแข้งซ้ายลงค่ะเราจะยกสะโพกขึ้น ดันไปด้านหน้า ยืดลำตัวด้านหน้าชูมือขวาขึ้น คล้ายๆกับท่าเมื่อกี้แหละแต่ว่าเรางอเข่าเนาะหน้าแข้งซ้ายติดพื้นยืดหน้าขาขวานะคะหายใจเข้าลึก หายใจออกดันสะโพกเพิ่ม จะสั่นๆหน่อยนะท่านี้นะยังอยู่กับจอยไม่เอ่ยอย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่ด้วยกันก่อนนะ ค่อยๆกลับมาออกจากท่าวางสะโพกลงค่ะ มานั่งเป็นไงคะสั่นอยู่ไม่เอ่ย เข่าซ้ายวางเข่าขวาตั้งขึ้นชูมือขวาขึ้นแล้วโน้มตัวไปด้านหน้าวาดแขนขวาไปด้านหลังหมุนต้นแขนเข้า เอาแขนขวาโอบเข่าขวาอ้อมไปจับกับมือซ้ายค่ะ ถ้าจับกับมือขวาไม่ถึงก็แตะหลังไว้ค่ะใครจับได้จับให้ลึกถึงข้อมือเลย หายใจเข้ายืดอก หายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้าเอาหน้าผากไปใกล้พื้นเท่าที่ไหวนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ปลายเท้าซ้ายแบะออกเหมือน เปิดอ่านหนังสือนะ พยายาม ทิ้งหน้าผากลงที่พื้นหายใจเข้าเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่อยๆคลายออกจากท่าคลายมือออกค่ะเหยียดขาซ้ายไปทาง ซ้าย เหยียดขาซ้ายไปทางซ้ายเดี๋ยวขอขยับนิดนึง ว่างมากที่สุดเท่าที่เราไปได้นะสะโพกสองข้างติดพื้นไว้นะ มือซ้ายจับข้อเท้าขวา หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกวาดแขนขาแขนขวาไพล่หลังค่ะ ใครไหวจับที่ต้นขาซ้ายด้านในค่ะ ใครไม่ได้แตะเอวซ้ายไว้ได้ค่ะ ยืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเปิดลำตัวไปทางขวาเพิ่มบิดลำตัวเพิ่ม แล้วหันศีรษะกลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอียงตัวไปทางซ้าย เอียงลงมา เอียงให้ได้มากที่สุดค่ะ ใครได้เอาไหล่ซ้ายนะคะ ไปหาเข่าซ้ายเลย ใครไหววางศีรษะไปที่เข่าซ้ายได้วางเลยค่ะ มือซ้ายจับข้อเท้าไว้นะ ข้อเท้าขวาไว้นะ กดเท้าขวาไว้ เหมือนเป็นตัวยึดให้มือเราจับให้แน่นนะเข่าไม่ล้มตามมานะตั้งเข่าขวาไว้นะคะ สังเกตความรู้สึกของร่างกายนะว่ารู้สึกตรงไหนนะคะท่านี้นะรู้สึกยืดที่ลำตัวข้างขวานะคะ ใครได้ชูแขนซ้ายขึ้นบน และ จับ ข้อเท้าใหม่อีกรอบทีนี้ลองส่งแขนขวาขึ้นอ้อมไปจับปลายเท้า ซ้ายค่ะ มองขึ้นหาเพดาน ท่านี้สะโพกขวาจะไม่ติดพื้นนะคะเพราะเราเอียงข้างซ้ายเยอะนะกระดูกข้างซ้ายไอ้กระดูกสะโพกข้างขวาจะลอยไม่เป็นไรนะคะ เราเน้นยืดข้างซ้ายนะ ค่อยๆคลายออกจากท่าค่ะ ใครเอามือจับปล่อยมือลดมือลงค่ะ มือซ้ายออกแรงดึง จับข้อเท้าไว้ค่ะแล้วกดเท้าขวาให้แน่นเกร็งเข่าให้แน่นค่ะ แล้วเอามือไพล่หลังดึงตัวกลับขึ้นมานะคะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เอามือประสานกันรองใต้ฝ่าเท้าขวาค่ะ หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกยกส้นเท้าลอยขึ้นเหยียดเท้าออกไปเท่าที่ไหวนะคะ ใครได้เหยียดให้ตึงนะ ขาซ้ายขนานกับลำตัวนะคะใครขาตึงอยู่เหยียดไม่ออกให้ลดมือลงมาจับที่ข้อเท้าได้นะคะยืดเท้าออกมาค่ะ จับข้อเท้าได้จับน่องจับเข่าได้เลยค่ะที่เราจับถึงนะคะ เรายิ่งจับต่ำเราจะยิ่งเกร็งแขนเกร็งไหล่นะคะพยายามผ่อนคลายหัวไหล่ลงนะไม่ยกไหล่ขึ้นนะ ใครจับได้จับที่เท้านะคะ ยืดขาให้ตึง ยืดอกไว้ รับรู้ความรู้สึกนะคะรู้สึกยืดตึงที่แฮมสตริงข้างขวานะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะผ่อนคลายค่ะ เอามือซ้ายจับด้านนอกเท้าขวาค่ะ ใครจับถึงจับเท้านะคะ ใครจับไม่ถึงจับข้อเท้าได้ส่วนไหนก็ได้ค่ะ ยืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกปล่อยมือขวาแล้ววาดมือขวาไปด้านหลังไปทางขวาด้านหลังค่ะกระชับต้นขาทั้งสองข้างกระชับหน้าท้องเดี๋ยวขอขยับนิดนึงหลุดเฟรม ใครทรงตัวไม่ได้ วางมือลงที่พื้นได้ค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายรับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รับรู้ลมหายใจเข้าออกค่ะ ค่อยๆกลับมาจับเท้าไว้ค่ะ งอเข่าแล้ววางเท้าลงค่ะ ดึงขาซ้ายกลับมาคู่กัน ขยับ เหยียดขาเขย่าค่ะเขย่าขาค่ะผ่อนคลายสักครู่เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งหนีจะไปไหนนะอยู่กันก่อนนะชันขาซ้ายขึ้นมา ชันเข้ามาเท่าที่รู้สึกสบายไม่ต้องชิดมากความกว้างเท่ากับฝ่ามือนะ เท้าซ้ายกับต้นขาอยู่ห่างกัน1ฝ่ามือนะคะ กดเท้าให้แน่นๆนะคะกระชับขาเปิดเข่าปิดปลายเท้าขวาขึ้น หายใจเข้าชูมือขึ้นยืดอกยืดหลังหายใจออกพับตัวไปด้านหน้ามือถึงตรงไหนจับตรงนั้นค่ะวางที่พื้นข้างเท้าก็ได้หรือจะวางที่ขาก็ได้นะคะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาชูมือขึ้น หายใจออกลดมือไปด้านหลังสะโพกวางลงไปค่ะแล้วยกสะโพกขึ้น พอยกแล้วเราจะกดเท้าขวาลง เหมือน reverse table นะคะ วางลงค่ะ ชูมือขึ้นหายใจเข้า หายใจออกพับตัวไปด้านหน้าใหม่พับจากแกนกลางลำตัวนะไม่โก่งหลังพับนะ หายใจเข้ากลับมาชูแขนขึ้น หายใจออกเราจะวางมือซ้ายข้างหลังสะโพกค่ะ แล้วยกสะโพกกดเท้าขวาลงขวา อ้อมไปด้านหลังระวังล้มแบบใจนะแล้วลดสะโพกลงค่ะ กลับมายกแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกพับตัวไปด้านหน้า หายใจเข้าชูมือขึ้น หายใจออกสองมือวางด้านหลังยกสะโพกขึ้นกดปลายเท้าขวาลงติดพื้น ทิ้งศีรษะลงได้ทิ้งทิ้งไม่ได้กดค้างชิดอกค่ะ กดสะโพกลงชูแขนขึ้น หายใจออกพับตัวไปด้านหน้าพับจากแกนกลางลำตัวนะ หายใจเข้ายกกลับขึ้นมาชูแขนขึ้น หายใจออกมือซ้ายวางด้านหลังข้างเดียวค่ะยกสะโพกขึ้นแล้ววาดแขนขวาขึ้น เหนือศีรษะกดเท้าขวาลงค่ะ อุ๋ย ดีๆนะเดี๋ยวล้มนะ ลดสะโพกลงชูมือขึ้นหายใจเข้า หายใจออกพับตัวไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆหายใจออกลดลำตัวลงมาเพิ่มกระดูกรองนั่งสองข้างติดพื้นค่ะ วาดแขนไปด้านหลังค่ะเอามือจับกันค่ะ เอามือจับข้อมือเลย หายใจเข้า หายใจออกพับลำตัวลงดึงหน้าผากหาหน้าแข้งเลยค่ะเบรกปลายเท้าซ้ายด้วยนะไอ้ปลายเท้าขวานะ พยายาม พับลำตัวลงให้หน้าผากติดหัวเข่าได้ติดเลยติดไม่ได้ไม่เป็นไรหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น หายใจออกยกตัวขึ้นมาพอเรายกตัวขึ้นมาขาซ้ายก็จะถูกดึงลอยขึ้นมาด้วยเนาะ หายใจเข้าลึก หายใจออกเกร็งหน้าท้องเกร็งต้นขาขวาแล้วยกขาขวาขึ้นเท่าที่ไหวนะไม่ต้องสูงนะ ปลายเท้าไว้ด้วยนะแล้วค่อยๆวางลงวางเท้าซ้ายลง คลายมือออกค่ะเข่าซ้ายยังคงชันไว้นะพับขาขวาเข้ามา วางเข่าขวาลง มือขวาวางที่พื้นด้านหลังสะโพกขวาค่ะ เราจะยกสะโพกขึ้นนะกดเท้าซ้ายลงกดหน้าแข้งขวา ยกสะโพกขึ้นชูมือซ้ายขึ้นด้านบน หายใจเข้า หายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว กดหน้าแข้งขวาติดพื้นนะ กดหน้าแข้งขวาไปด้านหน้าเยอะๆหัวเข่าขวาติดพื้น นั่งลงค่ะ ชูมือซ้ายขึ้นค่ะ หายใจออกโน้มตัวไปด้านหน้า วาดแขนซ้ายไปทางซ้ายเอาแขนโอบขาหัวเข่าซ้ายไว้ค่ะแล้วอ้อม มือขวาไปจับกันไว้ค่ะใครจับได้จับที่ข้อมือเลยใครไม่ได้ก็แตะไว้ที่เอวได้ค่ะ ให้ถึงข้อมือจะยิ่งดีนะ เอามือไหนจับข้อมือก็ได้ค่ะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆโน้มศีรษะลงหาพื้นดึงหน้าผากหาพื้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่ไหวนะ สะโพกซ้ายลอยไม่เป็นไรนะคะ พยายามกดให้ติดพื้น ให้มากที่สุดหายใจเข้าลึกหายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกคลายมือค่ะคลายออกจากท่านะคะ เหยียดกลางขาซ้าย เหยียดกลางขาขวาออกไปค่ะมือขวาจับข้อเท้าซ้ายยืดอกยืดหลังขึ้นหายใจเข้า เอามือ ซ้ายอ้อมมาจับที่หน้าขาขวา แล้วพับลำตัว ไปหา ปลายเท้าขวาค่ะ ปล่อยมือซ้ายแล้วชูมือซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกวาดเหนือศีรษะใครจับปลายเท้าขวาได้จับค่ะ จับได้แล้วเราก็สุด ดึง แล้วหงายซี่โครงซ้ายขึ้นหาเพดาน ตาขึ้นมองขึ้นหาเพดานนะคะ ใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะจับไม่ถึงปล่อยมือได้ ใครไม่อยากยืดแขนเจ็บไหล่เอามือไพล่หลังไว้ได้นะ มือซ้ายไพล่หลังไว้นะคะทำตามความสามารถของร่างกายไม่ต้องฝืนร่างกายนะคะใครไหวค่อยอ้อมมาจับเนาะ แล้วบิดลำตัวมองขึ้นหาเพดานเปิดหัวไหล่ซ้ายนะ เอามือขวาเราจับไว้ค่ะ แล้วค่อยๆคลายมือขวาออกแล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ หายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายค่ะเอามือประสานกันล็อกใต้ เท้าซ้ายไว้ขายืดออกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกยกเท้าซ้ายขึ้นมาจากพื้นนะคะเหยียดออกไปเท่าที่ไหวนะ พยายามให้หัวเข่าตึงนะ เอาเท่าที่ไหวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะถ้าเข่าจะงอเล็กน้อยนะคะสำหรับคนที่ตัวตึงมากๆนะคะ เฟกปลายเท้าขวาไปด้วยนะ ใครยืดไม่ได้จับให้ต่ำลงจับข้อเท้าก็ได้จะได้ยืดได้ง่ายเหยียด หัวเข่าได้ง่ายนะคะหัวเข่าไอ้หัวไหล่ไม่ยกนะจ๊ะ ใครจับที่เท้าได้จับค่ะ กระชับต้นขาสองข้างรับรู้ความรู้สึก ยืดที่ด้านหลังขาซ้ายนะคะเส้นแฮมสตริงซ้ายได้ทำงานนะคะ เอามือขวาจับด้านนอกข้อเท้าซ้ายค่ะส่วนไหนก็ได้นะ เท้าหน้าแข้งเข่าได้หมดเลยนะ เปิดแขนซ้าย แล้วมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะเดี๋ยวจะขอขยับนิดนึงรู้สึกหลุดเฟรมเนาะ หายใจเข้ายืดอกไว้ค่ะ ยืดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกผ่อนคลาย ค่อยๆคลายนะคะกลับมาด้านหน้าค่ะ งอเข่าค่ะ เหยียดขาสองข้างออกไป แล้วก็ค่อยๆขยับตัวลงนอนหงายชันเข่าลงก่อนค่ะ ส่งแขนไปด้านหน้ายืดอกยืดหลังไว้ค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอนลำตัวไปด้านหลังนะช้าๆนะคะ ค้างไว้เท่าที่ไหวเลย แล้วค่อยๆนอนลงเหยียดขาออกไปค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางอีกสัก ท่าหนึ่งเนาะชูแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะยืดแขนยืดขาหายใจเข้า หายใจออกยกขาขวาขึ้นค่ะ เหมือนเราจะเอื้อมมือไปหาเท้าไม่ต้องยกสูงนะแบบนี้นะ ระวางลงหายใจเข้าสลับค่ะยกขาซ้ายเฟกเท้าซ้ายค่ะแล้วยกลำตัวหาปลายเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้ากลับมาค่ะ หายใจออกยกขวา หายใจเข้าวางหายใจออกยกซ้าย หายใจเข้าวาง หายใจออกขวา เข้า หายใจออกซ้าย สามแล้วนะสักห้ารอบเนาะ หายใจเข้า หายใจออกยกขวา หายใจเข้าวาง หายใจออกซ้าย หายใจเข้าวาง ครั้งสุดท้ายนะคะหายใจเข้ายกขวา หายใจออกวาง หายใจเข้า หายใจออกวาง กอดเข่าชิดอกค่ะ แล้วกลิ้งซ้ายกลิ้งขวานะคะ กางแขนออกไปด้านข้างนะคะเราจะทิ้งเข่าไปด้านซ้ายด้านขวาวางมือเป็นแคนตัสก็ได้สำหรับใครพื้นที่น้อยแบบใจนะหายใจเข้ายกลำตัวหายใจเข้าทิ้งเข่าไปทางขวาบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกทิ้งเข่าไปทางขวา บิดลำตัวมองข้าม หัวไหล่ขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ ล้มเข่าไปทางขวา หันหน้าไปทางซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลางหายใจออกล้มเข่าไปทางซ้าย หันหน้าไปทางขวาค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ กอดเข่าชิดอกอีกรอบค่ะ ทีนี้ยกศีรษะขึ้นหาหัวเข่าค่ะ กลิ้งซ้าย กลิ้งขวา นวดกระดูกสันหลังกันนิดนึงนะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆเหยียดขาออกค่ะ ยืดแขนยืดขาขึ้นด้านบนค่ะ หมุนข้อมือหมุนข้อเท้าค่ะ slow down แล้วนะ แล้วค่อยๆลดแขนลงมาวางข้างลำตัวค่ะกลางข้างลำตัว 45 องศากางขาออกเท่ากันกับแมทเลย ท่ายอดฮิตท่าศพค่ะ ขยับศีรษะไปซ้ายขวา ขยับแขนขยับขาก่อนได้หรือจะนอนนิ่งๆเพื่อทำสมาธิ แล้วค่อยๆหลับตาลง กดหัวไหล่ห่างหูด้วยนะไม่ยกไหล่ขึ้นหาหูนะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆให้รู้สึกผ่อนคลาย อยู่ในท่าศพเท่าที่รู้สึกสบายนะคะ ท่าชวาสนะหรือท่าศพท่ายอดฮิตที่ นักเรียนทุกคน อยากจะเข้าท่านี้ นำความรับรู้กลับเข้าสู่ภายในร่างกายนะคะสำรวจความรู้สึกทั่วร่างกายว่าเราฝึกเสร็จแล้วเรารู้สึก ยังไงตรงไหนยืดตรงไหนเจ็บไหมความรู้สึกหลัง ฝึกเป็นยังไง รู้สึกดีกว่าตอนฝึกเริ่มฝึกไหมหรือยังไง ค่อยๆสำรวจนะคะคุยกับร่างกายตัวเองก่อนเนาะ แล้วค่อยๆลืมตากระพริบตาทีๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะท่ากระชับแกนกลางลำตัวโดยไม่ใช้ท่าแพลงก์เลยนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ